ไม่ได้จับครับ ยังไม่จับครับ
มีอยู่อ่ะ
มีฟาดผมยังไม่เจออะไรก็
เอ๊ะระหว่างที่ทำมันมีคนที่ไหน
บอกว่ามัน ไอ้นวพรมันเป็นญาติกับมาฟีฟาแต่มาฟีฟาก็ยังไม่เกิดแต่
อ่า ละ
ครับ
ทีนี้
เพิ่งค้นของหนีกันเมื่อวาน
ทีนี้เปลี่ยนอย่างนี้เดี๋ยวพวกทรัพย์สินต่างๆต้องอายัด
ครับ
นะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ย้ายใส่เทียหมดอ่ะ
ได้ครับ
นะทีนี้เราต้องให้ตรงที่ไหนยัดเนี่ยต้องให้
บางรัก
บางรัก
ต้นเรื่องบางรักก็ต้องให้บาง
นั้นต้องให้บางรักอายัด
บางรักเขาพี่ปูเขาตั้งเป็นคณะพนักงานสอบสืบสวนสอบสวนแล้วครับก็ต้องสั่งให้มีคณะมี
แล้วทีนี้ผมอยากให้เกียรติไล่เพื่อจะยึดอายัดตามปวิอาญาก่อนพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆดีครับไม่งั้นเดี๋ยวมันโยกย้ายทรัพย์สินหมดนะพี่ครับพี่ครับแล้วก็ก็น่าจะใช้เวลาถึงบ่ายๆมั้งนะนะอันนี้เราเหลืออะไรบ้างเหลือเก็บดีเอแต่ส่วนคอมพิวเตอร์เราเอาหมดหรือยัง
ต้องถามชุดนี้ครับเมื่อเช้าผมไปหาพี่ไปหาพี่ก่อน
ยกไปเลยครับ
อ๋อคอมเราไม่ได้อยู่ที่นี่เรายกไป
คอมมัน
เรายกออกไปทำอ่ะ
มีคอมพิวเตอร์ตรงแค่ของพนักงานสหประกัน สหมงคลเนี่ยครับ
แล้ว เราไม่ได้ดูดเรายกออกไปทำใช่ไหม
มันเป็นโต๊ะประจำตัวของพนักงานแต่
แล้วเราทำยังไงเรา
โต๊ะประจำตัวของไอ้นวพรแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยไม่อยู่เลยไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยก็ของพนักงานเราก็เอาไป
ครับ
นะก็เหลืออะไรเราต้องเอาไปหมดอ่ะวันนี้นะทีนี้เดี๋ยว
ที่จุดสองครับ
อุ้ย
อันนี้7.2
ที่มีชื่อ
พี่เปียก ที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ถามแล้วเปิดดูทุกห้องแล้ว
ไม่มีเลย
คือเขาแต่ก่อนเขาเคยมาแต่นานแล้ว
ครับ อ๋อแสดงว่าที่นั่นเนี่ยไปขายของกัน
คือเอารถไปจอดแล้วก็เอารถเป็นกล่องกระดาษกล่อง
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องตัดสัญญาณ GPS พบในออฟฟิศ
ตัดสัญญาณ GPS การตามอีก
ครับสำหรับในวันนี้
โอเค ได้ครับเดี๋ยวผมโอเคครับ
เมื่อวานเราได้ขอมัดหมายค้นนะครับจากศาลอาญานะครับนะ เพื่อเข้าทำการตรวจค้นบริษัทของนวพรนะฮะ แล้วก็ในส่วนลูกสาวนะครับนะซึ่งมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันนะครับ นะวันนั้นบริษัทที่เราอยู่นี้ก็เป็นบริษัทแล้วก็เป็นบ้านของ คุณนวพรนะครับนะเราก็ตรวจค้นทั้งในส่วนของ ข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือรวมถึง DNA ต่างๆนะครับเพื่อจะเอามาสรุปไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับในกระบวนการที่เราได้มีการกล่าวหาดำเนินคดีแล้วนะครับ ครับส่วนในเรื่องของการดำเนินคดีความผิดในเรื่องของอุ้มบุญต่างๆนะครับนะวันนี้เราก็พบพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงหลายส่วนแล้วนะครับนะรวมถึงการได้สัญชาติต่างๆนะครับ ผมเองก็ได้กราบเรียนหารือท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับก็เดี๋ยว ในส่วนใดก็ตามนะครับนะที่มีการได้สัญชาติมาโดยมิชอบนะครับโดยทำนิติกรรมอำพรางนะครับส่วนนี้เราก็จะดำเนินการเพื่อเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยในการเพิกถอนต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนที่มีการใช้นอมินีก็ตามนะฮะหรือว่า มีการเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการทำผิดส่วนอื่นนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะนำมาดูทั้งหมดพรุ่งนี้ผมได้ประชุมไว้ตอน 10 โมงนะครับนะก็จะมาไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดนะรวมทั้ง การเตรียมที่จะยึดอายัดทรัพย์ต่างๆนะครับ